หมายถึงใส่บ่ได้สู้
ใช้นั่นไปแล้วไม่ใช่ไปแล้ว
ใส่ นี่กูเบิ่งนี่นี่กินสิ
ยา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 
ว่ามันใช้เป็น
ใส่หน่อยเถอะพริก ใส่พริกหลายใส่น้ำตาลเนี่ย เอา มา เริ่มกระบวนการยัดได้แล้ว
เครื่องปรุง เครื่องปรุง
ใช่ดี
เป็นเครื่องปรุง
นั่นอยู่ เราจะฝันใช่ไหม
กินข้าวเสร็จกลับบ้าน กินข้าวเสร็จกลับบ้าน
ใช้เขา
กินข้าวเสร็จกลับบ้าน
สิเมื่อบนสิอยู่บน สินอนนำ
แต่พดอยากกลับบ้านใช่ไหมพด
ไม่จังไง
แต่อันนี้หน่อย
สินอนน้ำลุงบ่ <coughs> นอนน้ำลุงมีงานเฮ็ดไหม
โอเคครับ จริงๆมาไม่เคย ใช่ไหม
มาเด้อพี่น้อง กินกระแตว ตีกระแตว เนาะ ผมเป็นคนกรุงเทพ <coughs> ตีแตวเด้อ
งานเราปี
สองยูทูบนั่น
นะเห็นบ่ล่ะ
งานเรา
บอกไม่เคยเบิ่ง
มีบ่ บ่เคยเห็น
<laughs>
ไอ้ผมว่าแต่ ว่าจะมีว่าจะเห็น ลองเปิดเบิ่งวะคนหาเอา
ช่องยัง
ที่ใหญ่ๆได้เลย
ต้องกันกับไอ้เลี้ยว ต้องกันกับเลี้ยว ช่องเดียวกัน ซื้อเดียวกัน
บ่รู้จัก
บ่เคยเบิ่ง
โอ้ย
แสดงว่าบ่ได้เบิ่ง
งานกาฬสินธุ์
อืม
หน้าเหมือนแมวเลยนะ
ตาสีขาวเลย
ไม่มึงดูดิไข่สีอะไร
ไม่มี
ไข่ดำ
อืม โลกกับแมวปกติวัดไว้อะ
ไม่แมวตาสีฟ้า
กินก่อน ใส่สมาธิในการกิน
กินง่ายจริง
โอเค
ไม่มีนะ กินน้ำเสร็จ น้ำมะนาวนะ
เดี๋ยวหน้าบวมดี
ลองดูทุ่งต่อเนี่ย
หน้าอ้วนยังวะ ไอ้ดำ
ไอซิ เอาเรื่องมาจากทุกวันแบบ ไม่ได้
ไม่ทำมาสาดแม่งก่อน
นอก
หมดนะ
ช่อง
ลงไปจากหัว
ช่องยูทูบเจอ ช่องยูทูบเจอผู้ติดตามที
เพิ่งเริ่มต้นเอง ยังน้อยอยู่
โอ้
อยากได้มากๆเขาต้องรอไปเรื่อยๆ เฮ็ดไปเรื่อย
เด็กเขาใช้ไม่เก่งเขาใช้ไม้จิ้มฟันไง
บอกให้น้องใช้เป็น
เราจะไม่กินหรอ
ช่องของเรามันยังเล็ก
ใส่มึงใส่มาเป็น
ใส่เป็น โอ้ย
โตเลยเหรอ
ก็ต้องขยันทำ
เนี่ย แต่เรื่องนั้นเนาะ นี่เอ้ยสอดเข้าไปนี่
มึงสอนกูเหี้ย
มันเลย
กูใส่เป็นมึงมาสอนกูทำไม
บอกว่าแต่คนอื่นใส่บ่เป็นแค่
ก็ไม่คีมขึ้นดัง ตัวทั้งรุ่นนี้ทำนี้นอนดู ไปถ่ายมึง
ฮะ
ใส่กินบ่ได้มึงโซ่เฮงสี่กูเห็นเป็นกันละ เรียกเสียงมันงัว
มัวกูมือไม้จิ้มฟันเล่นนะ
หนูจะ ใครเป็นหนูหน่อย
มึงแหละ
มึงไงหนู
บอก
เลยเลยว่าหนูอะ
บอก มันเลยเป็นผู้หญิง
อืม
ชอบหนูเหลือง
แบบนี้เส้นมุ่น
ตอนมึงอยู่บุรีรัมย์ไงมึงเรียกมึงอะไรวะตอนมึงพูดกับกูอะเฮ้ยหนูมีอะไรน่ะอุ้ยใช่ไหมพูด
บ่เป็น
ทำไมอะไรตอนอยู่บุรีรัมย์ไง
จำบ่ได้แล้วที่มันโดนแล้วที่
แต่ก่อนอยู่บุรีรัมย์ชอบเรียกว่าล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 า
ตอนมาแรกก็ อ่ะหนูด้วยหนูด้วย
บอก
อืม
จริงเราจะไปสมุทรปราการอะหนูเคยทำเป็นสี่หนูเคยจำสั่นอะไรโพส ที่โมว่าเติมเพชร3 ล้านอะ
ยอ 3,000ดี
เดี๋ยวนี้ครับ
เอา มาจากไหนอ่ะ
นี่กระเทียมยังไงครับ
ออมเอา
เอาอ่ะ
เส้นเล็ก หมู
มึงปิดเทอม
พิเศษครับ
2 เดือนนะ
นี่ครับผม
ไม่ปิดเทอมแค่1 เดือนโรงเรียนกู
เดือนเมษาเหรอ เดือนเมษา
เอา มีขาวไหมบ่แม่
เดือนมีนาไม่31
มีขาว
มีเรื่องอร่อย
พิเศษจะบาท
เว้นพูดเรื่องมีเหลือง
เจ้าพิเศษบ่เจ้า
มันกินเห็นมันลดก่อนไปก่อนมันกินเห็นมันลดไปก่อนนะเขาบอก
พูดเลยพิเศษไม่ได้ละ
ไม่ยังมันลดไปเลย ใช้เก็บเป็นหนอกหมอกหมอก
กูว่าเกี่ยวกับเรื่องหลุด เอาเสียเทพเจ้า
พอทอดไปนะกันหน่อย
อุ้ยเสียอะไรนะ เอาที่ทำตามเอาเรื่องทำตามเรื่องก๊อปปี้
ผมเป็นยังไงไหม
เครื่องปรุงมันเยอะมันตัวเยอะมันเยอะเกินกว่า
กูทำงี้ใช่ไหมทำอย่าง
มีบอกกูไม่เคยกินเส้นอันนี้หมดสักครั้งเลย
นี้เดี๋ยวมันทำกันนี้ ทำอย่างนี้
เออมันทำอย่างนั้นแหละ
แล้วกินไป
มันบอกมันใช้ไม่เป็น
แล้วยัดกระเป๋าเงี้ย นี่มาเลย
ผมกู
มีก๋วยเตี๋ยวยัง
ก๋วยเตี๋ยวหมู หมูอย่างเดียว
มีเดียว จ้างเราบอก
จอเสียงกว่าที่ละ
ผมเอามาม่าครับมาเนี่ย
จ้ะ เอาหมู
มาม่าพิเศษ
มีขาวพิเศษ
จ้ะ
มีขาวบ่
นี่เนาะ
เดี๋ยวนะมีขาวอะไรครับ มีขาวพิเศษ
เป็นไร
โอเค
เป็นไร
เป็นแบบ
อะไรอะไร
เวลากำลังดีเวลากำลังดี
นี่ละฝากเงินเดี๋ยวไว้เราคนนี้กลับไปนอนแน่กินเลี้ยงเนาะ
ก๋วยเตี๋ยวมาม่าเส้นหมู ดูมันทำดิ
เหลือ17 ล้าน
จัดไป
แม่งยังเก็บไม่เป็น
อ่ะ
เจ๊
อ่ะ
มันน้อย
เป็น
7 ล้านครับชั่วโมงเดียวครับ
เราจะเก็บเอาดู
เขาไอ้สะกิดขี้ฟันให้หายไม่ทันอะไร
รอบหน้า 80 บินไปเลย
เหมือนกูมันก๊อปปี้กูใช่ไหมเนี่ย
ยังได้อยู่
ว้าว กูยุง
80 บินกับชอบตายแล้วรอบน่ะ
เออเฮ็ดบาปไปผดเนาะ
กูยุงดี
อะไร
กูยุง
ฮะ
มึงไม่พูดแล้ว
อะไรคือบูยุง
เนี่ยมันไม่น้ำแข็งป่ะ
กินเส้นนี้ไม่หมดหรอกกูไม่เคยกินหมดเลยเว้ยกูแค่นี้แหละ
ร้อนน้ำแข็งนะ
กูกินได้หมด
กูกินแต่เส้นมาม่า
ขอบคุณกันไม่เหลือง
มีเรื่องแห้งมันไง
ใคร ใคร
ก่อน
ไปถาม
ก็ถาม
คุณจริง
บางทีอะไรก็ยังไม่ถามมึงก็ตอบมึงก็พูดเลยอะ ยังไม่ทำเลย
อื้อหืออะไรกันอยู่ไม่รู้
ยังไม่ทำก็พูด
แล้วเราขึ้นปุ่มๆเหมือน
ดูตัวอย่าง ไอ้คนต้องดูเป็นตัวอย่างด้วยดูมึงใช้มึงว่าจะใช้
ก็อะไรผมว่า
ว่ามันใส่พริกหลายเจ้าของกินบ่ได้เลย
ใช้ไม่เป็นเลย
ว่าไปใส่พริกหลายเจ้าของกินบ่ได้
กินเป็นแบบเดิม
มันกินได้อยู่
หมูปาก
อืม
จะถึงตัวนี้ จะถูกบ่ กินมันหรือเปล่า
แค่มันออกมา แต่โอ้โห นี่ใหม่ดิ
บ่
ดูเนื้อมันหนักแค่มันแบบนี้เลย
ไม่เท่ากัน
มันก็เหมือนกัน
ไม่เท่ากัน
คนมันหลายนะไหมเนาะ
มันก็เหมือนกัน
อะไร